สวัสดีครับ นี่คือช่องน้องโนเบลน่ารักนะครับ
ใช่ครับวันนี้
ตอนนี้น้องโนเบลไม่มีเวลาสวัสดีเลยครับ เพราะน้องโนเบลกำลัง
ใช่ครับ
กิน
โฟกัสกับสปาเกตตี้คาโบนาร่าชีส
<laughs>
แล้วก็ผักขมอบชีสครับ
อันนี้คือผักขมอบชีสใช่ไหมคะน้องโนเบ
ใช่ครับ
ล อ่ะ รีวิวการกินให้ดูเลยครับ
ใช่ครับวันนี้เราจะ
วันนี้น้องโนเบลพาน้องเบบี้ทรีตากิ้งมาด้วยนี่ อร่อยนะครับ น้องโนเบลเปลี่ยนตามันใช่ไหม <laughs> ที่จริงน้องตาหวานนะ เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
อือฮึ อร่อยมากเลย
พร้อมกับอันนี้นี่คือน้ำประจำตัวของน้องโนเบลครับ นี่ครับน้ำแตงโมปั่น
ใช
โนเบลช่อบมากครับ ส่วนของแม่จะเป็นน้ำมะนาวปั่นครับ เป็นไงอร่อยไหมครับ
อืม อร่อยนะ
อือหือ
อืม
อือหือ
ว้าว
กินดีๆนะ ตอนนี้รีวิวออกอยู่ออกกล้องนะ ออกช่องน้องโนเบลนะ
ใช่ รู้
อ่ะ โอเค
เออ ลืมบอก
อืม บอกเพื่อนๆหน่อย รสชาติเป็นยังไงครับ รีวิวหน่อย
อร่อย
อร่อย
นัวนัว
นัวๆ อื้อหือ ร้อนใช่ไหมครับ
ชีส
อืม
อืม
อะไรครับ ไหม กินไปเลยครับ
เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังว่าโรโบเป็นอะไร
ครับ อย่าพูดออกกล้องครับ อย่าพูด
อือฮึ
กินน้ำแตงโมไหมครับ
ฮะ อืมเดี๋ยวค่อยกินครับ
คาโบนาร่านี่คือของโปรดน้องโนเบลเลยไหมครับ
ใช่ครับ อ่านี่ นี่ไง
โอเค ไก่มาแล้ว
โอ้
นี่คือไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายของน้องโนเบลครับ
ใช่ครับ
โอเคครับค่ะ
จุ่มกับผักโขมอบชีส
แล้วก็น้องบวิธีมานั่งตักกิ้งอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ
อืม
โนเบลครับมันร้อนอยู่ครับลูก
ใช่ครับ
<laughs>
อืม
แค่อยากรีวิวเร็วๆให้เพื่อนๆดู อ่ะใช้ปากนิดนึงครับ
ใช่ครับ
โอเค กินเลยครับ
วู้ จะลองชิมน้ำแตงโมเลยนะครับ
อือฮึ ไง ไงครับถูกใจไหมครับ
อืม
รีวิวก็ต้องพูดไปด้วยนะคะว่าอร่อยไหม
อืม
อันนี้ไม่พูดเลยอะครับ
อร่อย
พูดได้คำเดียวคือ
ค่ะ อร่อย
<laughs> ห้าอะไร
เอ่มสปาเกตตี้ผสมกับชีสแล้วก็เฟรนช์ฟราย อร่อยมาก
เหรอครับอืม
ถ้าผสมเบคอนอีก
ครับ โอ้โหของแม่น่ากินอะ
ใช่
แม่ของแม่บอกเลยว่านี่แหละวิถีของแม่
นี
ดูนะ
่
นี่ครับของแม่เอง อือหือผัดไทย
อืม
ผัดไทยแต่เป็นเส้นสปาเกตตี้อะโนเบลบอกเลย
อืม
น่ากินฝุด
อืม
ๆเป็นไงครับ รีวิวหน่อยสิครับ เธอได้แล้วจ้ะ เธอไม่ต้องตาวาวจ้ะ
อือฮึเคยได้จิ้งจอกแล้ว
พวกที่เดินไปเดินมาคือเขาเรียกว่าเป็นเป็นเหยื่อการตลาดจ้ะ
อือฮึ อืม
โอ้แม่ชอบจังมีผักอันเนี้ย แม่จะได้กินผักด้วย คิดถึงพ่อเลยนะเนี่ยพ่อพ่อก็ชอบ แล้วแม่ก็กินไม่หมดแล้วแม่ก็ให้พ่อช่วย พอดีอ่ะใช่ไหม ถ้าพ่ออยู่น่าจะพอดี เป็นไง ยังจะรีวิวต่อไหมหรือไง รีวิวต่อใช่ไหมโอเค รีวิวไปเรื่อยเลย
ชีสของเราอยู่นี่เอง อืม
อือหือ ดูของแม่ ของแม่น่ากินจริงนะ ดูดิ อ่ะ โอ้อ๋อโนเบลทำแบบนั้นเหรอเออ
ใช่
เจ๋งดิใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยอันนี้แม่ชอบนะเขาเอาเส้นสปาเกตตี้มาทำผัดไทยดูดิ มันเป็นการกินอาหารที่แบบน่ากินไปอีกแบบหนึ่ง นี่ครับที่ร้านเจฟเฟอร์นะครับ นี่ไง เฮ้ยโนเบลถ้าพี่คิวเห็นนะพี่คิวแบบกรี๊ดเลยอะ เพราะพี่คิวไม่เคยกินเมนูนี้ พี่คิวเริ่มกินแบบผู้ใหญ่แล้วไง
แล้วรู้ แล้วแม่รู้ไหมถ้าพี่คิวนั่งตรงนี้นะพี่คิวบอกว่าแล้วพี่คิวจะมองแล้วแม่จะบอกแม่จะถามพี่คิวว่ากินไหม
กินไหม <laughs> เพราะแม่ก็สงสารลูกไงเห็นลูกหิวไม่ได้ไง
อืม
เพราะพี่คิวก็คือลูกแม่ เพราะแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ไก่เป็นยังไงครับคุณโนเบล
จะลองชิมแล้ว
โอเคอ่ะ ซอสมะเขือเทศไหมเอาจุ่มจุ่มซอสสปาเกตตี้เหรอ
อืม อืม
เป็นไงครับ
มีความ กรอบแล้วก็ มีความ อืมนัวนัวหยอดหน่อย
เหรอ
ใช่ แล้วก็มีความเค็มด้วย
บอกเพื่อนๆด้วย อืมมีความกรอบ
กรอบเค็มๆอร่อย
อือฮึ
อืม
กระดาษอยู่ตรงนี้นะครับ โนเบลเชื่อไหม
อืม
แม่แค่ทายนะ ถ้าโนเบลเห็นคลิปตัวเองกำลังกินโนเบลก็จะหิวอีกรอบ
อือฮึ เพราะว่าโดบไปเห็นคลิปไหนโดบก็หิว
อือฮึ
ไม่เว้นแต่คลิปตัวเอง อืม อ่า โอะ อ่ะ อ่าตอนนี้แม่ก็กินอาหารอยู่นะครับ ยังพูดไม่ได้นะครับ
<laughs>
อืมอืม
นี่โนเบลชอบอ่ะ แม่ชอบสปาเกตตี้เส้นเอ้ยไม่ใช่ ผัดไทยสปาเกตตี้เส้น เส้นสปาเกตตี้แล้วก็กุ้งสดเนี่ย น่าอร่อยมาก ค่อยๆกินนะครับ เช็ดคางนิดนึงครับ เลอะคาง นี่ยังรีวิวอยู่นะครับ ลงชื่อคลิปว่าอะไรดี
อืม กินอาหารที่คอมเพล็กซ์แล้วอร่อย
แสนอร่อย
แสนอร่อย นี่ ทายกะ
<laughs>
เอ้า
ต้องลงบอกว่า เมนูของโปรดน้องโนเบล
ใช่แล้วแล้วสปาเกตตีแล้วชีสหายไปไหนอะอ๋อ อืม อืม
น้อง
หึ เออเลยครั้งนี้กินเยอะมาก
<laughs> อืม อร่อยไหมครับ พอเราลงไม่ดูนะ เราก็จะได้เห็นว่าตอนนี้น้องนเบลกินจุมากเลย เอา หันมาคุยกับเพื่อนๆหน่อย
อร่อยมาก
สิบกว่าสิบกว่านาทีแล้วนะ พอยัง
โอ้ขึ้นสมอง
เย็นเหรอ <laughs> ปิงกินน้ำเย็นเหรอ
อืม
อืม
อ่า
ซูกิชิ
ซูกิจิ ซูกิชิสัตว์จัดกรางวัลเหรอ ลองไปดูหน่อยไหม
เขาให้เฉพาะ เราไม่มีหวังนะเพราะเฉพาะลูกค้าเขา
ร้านข้างๆเลยเหรอ
อือฮึ เบบี้ทีสามรางวัล ลาบาบูหนึ่งรางวัล <laughs> โอ้อิ่มอ่ะคิดถึงพ่อเลย กินไม่หมดอ่ะ
อืมสำหรับวันนี้ก็ กดตาม
ถึงแม่จะอ้วนแต่แม่ก็กินไม่หมดนะ
กดตามกดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้น้องโนเวล่านะคะนะคะ
สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs>